ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พบบ่อยนะครับระหว่างกระดูกเคลื่อนกับหมอนรองกระดูกเคลื่อนนี่ต่างกันยังไงนะครับ สีขาวๆนี่คือกระดูกระหว่างกระดูกอันนี้นะครับคือหมอนรองกระดูกสีเหลืองๆที่เห็นอันนี้นะครับเส้นๆนี้คือเส้นประสาทภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนคืออะไรคือภาวะที่หมอนรองกระดูกอันนี้สีแดงๆนะครับเคลื่อนออกมานะฮะอย่างนี้นะฮะแล้วมีการไปเสียดสีกับเส้นประสาททำให้เกิดการอักเสบมีอาการปวดนะครับอันนี้คือภาวะเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับส่วนกระดูกเคลื่อนคืออะไรกระดูกเคลื่อนคือให้ให้ดูสีขาวๆนี่เป็นหลักปกติด้านหลังของกระดูกแต่ละปล้องเนี่ยนะปกติจะเรียงมาลงเป็นเส้นตรงนะครับนี่คือธรรมชาติกระดูกเคลื่อนคือมีการความไม่มั่นคงของข้อต่อนะอาจจะมีการถลายออกมาพบบ่อยคือมีการถลายขึ้นมาด้านหน้านะครับอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ทุกครั้งที่เราขยับเนี่ยบางทีเรานอนมันเข้าที่นะฮะการเสียดสีเส้นประสาทก็จะลดลงแต่เมื่อเราลุกขึ้นมานั่งยืนเดินนะฮะน้ำหนักตัวเนี่ยกดลงไปมันก็จะเกิดการเคลื่อนทุกครั้งที่เคลื่อนเนี่ยก็จะมีการดึงรั้งเส้นประสาททำให้มีอาการปวดได้เพราะฉะนั้นสองภาวะนี้ต่างกันนะครับอาจจะมีอาการเหมือนกันแต่การวินิจฉัยต่างกันก่อนที่จะทราบว่าเป็นอะไรก็คือต้องตรวจเอ็กซเรย์และ เอ็ม อาร์ ไอ ให้สมบูรณ์นะฮะก็จะทราบว่าเป็นภาวะไหนกันแน่เพราะว่าการรักษาทั้งสองภาวะนี้ก็ต่างกันนะครับ